กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีเอฟซีทุกท่าน พบพ้อกับซ่องแม่น้องแก้มบุ๋มคือเก่าพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เฮากำลังเฮ็ดอยู่ครัวกินพี่น้อง กำลังหากะป้อนข้าวย่าแล้วพี่น้อง แม่น้องแก้มบุ๋มก็มาเฮ็ดกินเนาะ เมนูอิหยังพี่น้อง ถ้าไปลุ้นไปชมกัน อาการของเพิ่นพี่น้อง เมื่อคืนเมื่อวานนี่นั่น เพิ่นแบบว่าเพิ่นแบบเว้าแล้วก็ร้องเพลงนำพี่น้องเอ้ย แต่ว่า คือเพิ่นเห็น คือมีแนวเข้าไปสิงไปหยังนี่แหละพี่น้อง อาการของย่าแม่น้องแก้มบุ๋ม แม่น้องแก้มบุ๋มสิเล่าความจริงความตรงๆ เนาะพี่น้องเนาะ และคืนเมื่อวานนี้พี่น้อง คืนเมื่อวานนี่นั่น ลำ เมื่อคืนนี่เพิ่นบ่ได้ลำ คืนเมื่อวานนี่นะลำอวกอวก แล้วก็ สูเป็นไผนี่ สามคนนี่ กูฮู้จัก กูบ่ได้ย้านได้นี่ สูเป็นไผ แล้วก็ซี้หน้าเขานี่ ม่วนสามคนนี่ สูเป็นไผ แบบนี้เพิ่นเว้านะพี่น้องเอ้ย เว้าแบบว่าอยากคือมีแนวเข้าไปสิงเพิ่นนี่แหละ ก็ปิ้นหน้าไปทางใหม่ ปิ้นหน้าเข้าไปทางใหม่แล้วก็ เขาสิย่างไปนอนยังฮู้เสย เงิดหลายพี่น้องเอ้ย บัดเมื่อคืนวานนี่ล่ะ มาแบบว่าปกติพี่น้อง แบบว่าแม่น้อง แม่ใหญ่จื้นเพิ่นมาเนาะ เพิ่นว่า หุงข้าวถ้วยนั่นให้ลาวกิน แม่น้องแก้มบุ๋มน่ะหุงให้กินก็กิน กินเบิดหลายอีหลีพี่น้องเอ้ย แต่มื้อเช้านี่แม่น้องแก้มบุ๋มก็หุงไปอีกแล้ว ตอนเช้าๆ นี่ หุงไปหว่างเช้านี่ เฮาก็ป้อน ป้อนแล้วแล้วก็ อันกินยาแล้วยังอยากกินอีกอยู่ข้าวนะพี่น้อง กินเบิดหลายเติบพี่น้องเอ้ย แบบวืบไปวืบมาเป็นคนปกติ วืบไปวืบมาเป็นคนบ่ปกติ จักแบบใด เฮาก็เบิ่งบ่ออกพี่น้องเอ้ย ว่าเป็นแนวใดเนาะ จักสิอาการแบบใดกันแน่ งงเลยพี่น้องเอ้ย แบบทั้งดังทั้งปากทั้งหยังกับ แบบว่ามันออกมามีแต่เลือด ออกมามีแต่เลือด แล้วก็ทั้งดังนี่ก็ออกมาเป็น ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ออกมาเป็นเส้นเป็นสายแบบเป็นน้ำหนองเป็นหยังหั้นนะพี่น้อง แล้วก็เป็นตาเหยืองพี่น้องเอ้ย คนยังบ่ได้ตายก็เป็นหนองเป็นหยังออกมาเนาะ เหยือง ก็หูเพิ่นก็ได้ยินคักเลย ตอนนั้นนะหูเพิ่นหนวกพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็หูเพิ่นได้ยินแล้ว หูเพิ่นก็ได้ยินคักแล้ว เพราะว่ามันออกมาเนาะ ตัวน้ำหนอกน้ำหนองออกมา เพิ่นก็สิได้ยินปกติแล้วพี่น้องเอ้ย เฮาสิไปเบิ่งพี่น้องเอ้ย ว่าเฮาเฮ็ดเมนูหยังเนาะมื้อนี้เนาะ ว่าแม่น้องแก้มบุ๋มเฮ็ดเมนูหยังเด้ กินข้าวเช้าเนาะ หลังจากมาแต่ป้อนข้าวย่าเนาะ พอน้องแก้มบุ๋มเอาไก่มาพี่น้อง ปิ้งไก่ตอนนี้นะ กำลังปิ้งอยู่พี่น้องเอ้ย กำลังปิ้งไก่ กินข้าวเช้านำกันเด้อป้าลุงเอ้ย เมนูมื้อนี้เนาะ อาหารดีพี่น้องเอ้ย อาหารเกิดแต่ดึก <coughs> กำลังนั่งพลิกปิ้งไก่พี่น้อง ตอนกินแม่น้องแก้มบุ๋มก็สิถ่ายพี่น้องเบิ่งอีกเนาะ บ่ฮู้ว่าสิไปถ่ายหยังพี่น้องเอ้ย อย่าพาวเบื่อพาวหน่ายแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามรับชมแม่น้องแก้มบุ๋มมาเลยพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆ แล้วก็ขอบคุณละบ่าวเป็นอย่างสูงเลยพี่น้อง คือบ่าวบอยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดให้ลูกให้หลาน ตั้งช่องให้ลูกให้หลานเนาะ เอาพอให้หลานมีรายดอกรายได้ต่อไปพี่น้องเอ้ย แต่ขอบคุณละบ่าวนั่นแหละ แฮงที่สูง แฮงที่สุดพี่น้อง ขอบคุณเพิ่นหลายๆ เฮาก็บ่ได้ลืมบุญลืมคุณเพิ่นพี่น้องเอ้ย แต่ว่าย่าเจ็บย่าเป็นแนวนี้ เฮาก็บ่ได้ไปทางใดพี่น้อง คันออกไฮ่ออกนาก็ออกแป๊บเดียวแล่นเข้ามาแล้ว อีกอย่างจักหน่อยกล้าแม่น้องแก้มบุ๋มก็พอดำนาแซงพี่น้องเอ้ย คิดง้ออยู่ เพราะว่าย่าก็เจ็บโซแบบนี้เนาะ เฮาไปหั้นไปนี่ก็ย้านหมู่เว้าพี่น้องเอ้ยว่า คืออยากได้แฮงแท้ๆ ว่า แม่น้องแก้มบุ๋มคืออยากได้แฮงแท้ๆ เพราะว่าสิว่านะพี่น้องเอ้ย ส่วนหลายก็คนที่อยู่นำกันนี่แหละพี่น้อง ย้านเขาเจ้าเว้า เฮาก็บ่อยากให้ไผเว้าเนาะ แต่เฮาน่ะเป็นคนแบบตรงๆ พี่น้องเอ้ย แม่น้องแก้มบุ๋มเป็นคนแบบตรงๆ ถ้าเบิ่งตอนกินพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้อง มากินนำกัน สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง กราบสบายดีพี่น้อง กินนำกันเด้อ ป้าลุงทุกๆ ท่านเนาะ ปิ้งสุกแล้วพี่น้องเอ้ย พอน้องแก้มบุ๋มก็ออกมา แม่น้องแก้มบุ๋มก็สิกินคนเดียวนี่แหละ โอ้ย ลืมเอาพริกมากัด เอาหมากพริกก่อนพี่น้องเอ้ย กินกับส้มผักพี่น้องเอ้ย ส้มผักแม่จืด แล้วก็ปิ้งไก่ กินคนเดียวกินแซ่บหลายพี่น้องเอ้ย กินนำกันเด้อ ป้าลุงทุกๆ ท่าน มื้อนี้พ่อน้องแก้มบุ๋มเอาไก่เข้ามาให้ นี่คือส้มผักพี่น้อง สมพอได้กินพี่น้องเอ้ย สมพักมันจะจืดมาให้บ้าน เมื่อวานนี่พี่น้องแต่ว่าเพิ่นมา เฮาสิกัดบางสิ เพิ่นไปแก่เอาลำมันพี่น้องเอ้ยความดูความหมั่นแม่ยายจืดกับพ่อใหญ่จ่อยเนาะ บ่ได้อยู่ซื่อๆเพิ่นก็เอาสมพักมาผากลูกซองทงบักใหญ่ หิวข้าวพี่น้องตอนนี้ก็10 โมงอะ เมาแต่ว่าย่างไปย่างมา เฮือนย่าเนาะ ฟังแม่น้องแก้มบุ๋มไปบางใดนี่เพิ่นก็นอนพี่น้องเอ้ย ข้าวแจ่วพี่น้อง เฮาก็เฮิงเลยแหละเฮาบ่ได้กินต้มปิ้งไก่เนาะ กินตั้งแต่น้องหนาดมาตอนนั้นพี่น้อง กินคนเดียวพี่น้องคนเดียวคือเก่า ลูกสาวก็อยู่บ้านแม่ยายจื้นเบิดพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านแม่ยายจื้นพ่อใหญ่จ่อยเบิด กินคนเดียวพี่น้องบ่มีหมู่เว้าหมู่จาเนาะ กินปิ้งไก่แซ่บๆค่ะ บ่มีหมู่เว้า ลูกสาวมันเมื่อเบิดแล้วพี่น้อง สมพักกะแซ่บแซ่บปลาลุง คันซาพอน้องแก้มบุ๋มหมักนะสิกินสมพักก็ฮอดปิ้งไก่ไปแหละ เพิ่นมักขึ้นพี่น้องเอ้ย ผู้ที่แซ่บ ผู้ที่สมขักเนาะ พี่น้อง คลิปนี้เฮากันสิลำลาพาจากไปพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อป้าลุงสบายดี